รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
Bright is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall of songs when the singer sings them. Still they are caroled and said, on wings they are carried. After the singer is dead and the maker buried.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชวนชมต้นนี้น่าจะหลุด วงโคจรจากการถูกซื้อไปแล้วนะครับ เพราะว่า ขายไว้ หลายวันละ แต่ว่าก็ยังไม่มีท่านใดให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็ จะเอาเขาเนี่ยมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะปั้นเขาต่อไป แล้วถ้าหมดหน้าฝนเนี่ย เขาก็คงจะโตขึ้นนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะดีขึ้น ก็จะทำให้ขายได้ราคาขึ้น ชวนชมตัวนี้เป็นสายพันธุ์ราชินีพันดอก เป็นราชินีพันดอกเพาะเมล็ดด้วยนะครับ ท่านที่ ชอบไม้กิ่งเยอะๆ ดอกเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องสายพันธุ์นี้เลย ราชินีพันดอก แล้วก็รวมทั้งท่านที่ชอบแนวแต่งไม้แบบบอนไซด้วยนะครับ เขามีกิ่งแตกแขนงมากนะครับ สายพันธุ์เนี้ยเราก็สามารถที่จะตัดแต่งแนวบอนไซได้ ในหลายๆทรง ผมได้ก่อเจดีย์ทรายไว้แล้วนะครับ เจดีย์ทรายก็ประกอบไปด้วย ใบก้ามปูหมักมะพร้าวสับแล้วก็ดิน แล้ววันนี้ผมเอาปุ๋ย ออสโมโคสเนี่ยนะครับ ปุ๋ยละลายช้า 13 13 13 เนี่ยมาด้วย ก็ เอามาโรย ขอบกระถางครับ ทีนี้ก็เอา ชวนชมมาลงเลยครับ ค่อมไปที่ ดินที่เราพูนไว้เนี่ยนะฮะ เราก็จัดรากให้เขาวิ่งไปในทิศทาง หา ขอบกระถาง อะไรบ้าง ขายอะไร ขายเสื้อผ้าเหรอ โอ้ขายไกลเหลือเกิน เอาเลยเอาเลยบ้างไปเลยไปเลย เอาชวนชมบ้างไหมอะ ซื้อชวนชมบ้างไหม ซื้อชวนชมบ้างเปล่า อยากเลี้ยงชวนชมไหมให้ดูบัง <laughs> บังมาขายเสื้อผ้าครับ รู้จักไหมเนี่ยชวนชมเนี่ย adenium เนี่ย รู้จักไหม เอาเหรอเขาเรียก adenium adenium <laughs> บังมาขายเสื้อผ้า เข้ามาแบบเหมือนเจอผมนี่เฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ประเทศไทยก็มีอะไรแปลกๆอย่างนี้ละบังเอ้ย Thailand only ไม่รู้จักหรือไง โอเค ก็ฝังรากของเขาไปครับ รากเส้นใหญ่ๆเราก็ฝังก่อนเลยนะฮะมันก็จะช่วย ยึด ต้น ให้ทรง ความมั่นคง ตามที่เราต้องการ จัดรากเส้นทุกอย่างเรียบร้อย เส้นนี้อ๋อเส้นนี้มาตรงนี้ ฝังเข้าไป รากเส้นหลักๆก็ยึดได้แล้วทีนี้ก็ เอามะพร้าวสับโรยลงไป เส้นนี้ผมทำ รากธรรมชาตินะครับทำไว้2ชั้น ชั้นบนเนี่ยเราก็ดึงเข้ามาก่อน เพื่อที่จะ โรยมะพร้าวลงไป <coughs> รากชั้นล่างนี่ก็ถมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ โรยดินนิดหน่อย ดินพวกนี้ก็หมักใบก้ามปูด้วยนะครับ ถ้าดินดูเหมือนว่าจะเยอะไปก็เอามะพร้าวสับ มาโรยได้อีกนะครับ เพื่อที่จะทำให้ กระถางมันโปร่งๆน้ำเนี่ยเวลาเราลดไปเนี่ย คือไม่ไปขัง น้ำนี่จะไหลผ่าน ก้นกระถางอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะทำให้ชวนชมไม่มีอาการ เน่า บางมาอีกแล้วมั้งน่ะ บางจะขายเสื้อผ้ากลับมารอบสองสงสัยไปไม่ถูก โอเค ทีนี้ก็ฝังรากชั้นบนเลยนะครับเนี่ย บางเส้นที่มันไม่ไปในทิศทางที่เราอยากจะให้ไปเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้มะพร้าวสับเนี่ยไปขัดเขาได้นะฮะ ขัดเข้าไปในทิศทางที่เราต้องการ แล้วก็ ถมดินลงไป ผมมองดูจากด้านบนแล้วฝั่งนี้มันตะแคงนะฮะไม่ตรงก็กด ดินจับลำต้นเข้าไว้กดลงไปครับเดี๋ยวต้นก็จะตรงเอง โอเค ราชินีพันดอกนี่ก็เป็นชวนชมใน ชาติพันธุ์อาราบิคัมนะครับ เขาก็จะมีความใหญ่โตมโหฬาร ตามชาติพันธุ์ของเขา แต่ว่า ถ้าเรารีบยกโขดโชรากเขาเร็วเกินไปเนี่ย มันก็จะโตแต่โขดแต่ราก ต้นก็จะไม่โตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อเขายังเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับเราก็ ต้อง ฝังโขดฝังรากของเขาเนี่ยให้อยู่ใต้ดินไปก่อน คืออย่าเพิ่งไป โชว์ชาวบ้านชาวเมืองว่างั้นเถอะ ให้เขาแบบ ฟอร์มมาเต็ม ความใหญ่ได้ที่จึงค่อยโชว์ชาวบ้านชาวเมืองได้ เนี่ยนะฮะผมจัดไว้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย จัดไว้อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเอามะพร้าวเอาดินถมเขา อันนี้ไม่มาในทิศทางที่ต้องการ เดี๋ยวผมจะหาอะไรแถวนี้แหละ มาช่วย ผลักเขานี่นะครับก็คือหากิ่งไม้นี่แหละ ผลักอย่างนี้เลย เนี่ยครับเรียบร้อย ก็ใส่มะพร้าว มะพร้าวสับไป แล้วก็โรยดินทับ โรยดินทับรากเส้นที่เราจัด ช่องไฟไว้นะครับ เป็นไง หน้าตาดีขึ้นละ เสร็จ เรียบร้อยแล้วล่ะครับชวนชมต้นที่ หลงเหลือ จากการขาย จากนี้นะครับหลังจากที่รากของเขาเดินแล้วเนี่ยผมก็จะ ให้ปุ๋ย เขาอย่างเต็มที่แล้วครับ รวมทั้งรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เขาเนี่ย เติบโต แล้วก็คิดว่าหมดฝนเนี่ยรูปร่างหน้าตาของเขาก็จะดีขึ้น แล้วเดี๋ยววันนี้ผมมี เวลาพอที่จะเปลี่ยนกระถาง ไม้จากสวนพี่ตู่เนี่ย น่าจะอีกสัก2ต้นนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะ ขาย ไม้ เป็นคู่นะครับ ก็คือ2ต้น2สายพันธุ์ เผื่อสำหรับท่านที่อยากจะ ได้ไม้และหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็เพื่อสะดวกในการผม แล้วก็เพื่อสะดวกในการ จัดส่งทางไปรษณีย์ด้วยจะได้ไม่ต้องเสียค่า EMS หลายครั้ง และที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับวันนี้ที่ผมเข้ามาถ่าย ก็คือไม้ที่จะประมูล เป็นไม้ ต้นสุดท้าย ในชุดล่าสุด เป็นไม้ปั้นของคุณบอยลาดพร้าว ผมจะถ่ายในวันนี้นะครับแล้วก็ตัดต่อ คืนนี้ แล้วก็คาดว่า เช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ 16 มิถุนายน 2560 ผมจำแม่นนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันหวยออก เราก็จะ ประมูลกัน ยังไงท่านที่สนใจไม้ สวยๆผ่านการปั้นมาจาก เซียนเนี่ยนะครับก็ ไปร่วมสนุก กันได้ อ่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเทปต่อไปเลยครับ ขอบพระคุณครับ